กรมแพทย์แผนไทย สืบสานพิธีไหว้ครู ส่งต่อการรำลึกพระคุณครู สู่เยาวชนรุ่นหลัง กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก จัดพิธีไหว้ครูแพทย์แผนไทย ในวันภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยแห่งชาติ ร่วมรำลึกถึงพระคุณครูแพทย์แผนไทย ผู้ส่งต่อวิชาความรู้ด้านการแพทย์ให้คนรุ่นใหม่ โดยนายแพทย์ยงยศธรรมวุฒิอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก เป็นประธานในพิธีไหว้ครูแพทย์แผนไทย ในวันภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยแห่งชาติ โดยพิธีไหว้ครูเป็นกิจกรรมที่คนไทยรู้จักกันมานาน และเป็นพิธีสำคัญที่จัดขึ้นทุกปี เพื่อรำลึกถึงพระคุณครูแพทย์แผนไทยทั้งหลาย เป็นวัฒนธรรมที่ลึกซึ้งในทุกมิติ และสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน
วันนี้เป็นวันที่เราได้รำลึก ถึง ครูทั้งหลายนะครับที่ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาแพทย์แผนไทยมาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับ ตั้งแต่สมัยพระพุทธองค์นะครับ สืบทอดกันมานะครับ จริงๆแล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นวันกตัญญู ของเหล่าแพทย์แผนไทยทั้งหลายนะครับจิตใจที่ มุ่งมั่นตั้งใจทำดี ซึ่งประกอบไปด้วยทำดีต่อตัวเองทำดีต่อผู้ป่วยและก็ ทำดีในส่วนที่ระลึกถึงบูชาพระคุณของครูที่ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชามานะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่า เป็นสิ่งที่ทางกรมแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนั้น จัดให้มีเป็นประจำทุกปีผมคิดว่าปีนี้พิธีดูสมบูรณ์แบบ แล้วก็ครบถ้วนแต่ถ้า ปีหน้าเนี่ยเราสามารถค้นคว้าว่าอะไรที่ควรจะเพิ่มเติมอะไรที่ยังขาดหายไปในปีนี้ในปีหน้าเราก็จะเอามาเติมเต็มนะครับเพื่อที่จะสืบสานการไหว้ครูของเราเนี่ยให้การวันกตัญญูของกรมการแพทย์แผนไทยเนี่ยให้สืบสานต่อไปแล้วก็ให้ถูกต้องตาม พิธีกรรมมากที่สุดนะครับ
ทั้งนี้นายบริพันธ์ชัยภูมิที่ปรึกษานายกสภาการแพทย์แผนไทยกล่าวว่า
ก็ได้รับความไว้วางใจจากท่านอธิบดีนะครับท่านรองอธิบดีแล้วก็ ท่านคณะกรรมการของกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกครับให้มา ดูแลเริ่มพิธีการไหว้ครู ซึ่งเป็นงานที่ผมทำเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วเนี่ยนะครับแต่ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะมีการไหว้ครูของเหล่านักแสดง วันนี้เรามีโอกาสได้มาไหว้ครูแพทย์แผนไทยซึ่งวันนี้งานก็จะมีหลวงพี่น้ำฝน นะครับเจ้าวัดวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมพร้อมทั้งบัณฑิตศิลปิครูมาดูแลในเรื่องของการที่จะบวงสรวงก็ถือว่าวันนี้เป็นการเปิด ให้เห็นว่าแพทย์แผนไทยจริงๆในประเทศเราเนี่ยมีหลายหมื่นคน และแพทย์แผนไทยเองในยุคปัจจุบันก็เป็นที่ยอมรับว่าสามารถที่จะใช้วิทยาการการแพทย์แผนไทยตั้งแต่ดั้งเดิมซึ่งเรามักจะเรียกว่าแพทย์แผนโบราณแต่จริงๆคือแพทย์แผนไทยแพทย์ประจำชาติที่มีมา ตั้งสมัยพุทธกาลในสมัยก่อนเราบริโภคอาหารไทย เรามียาไทย ไม่ว่าจะเป็นทั้งลูกเด็กเล็กแดงผู้หญิงผู้ชายต่างสุขภาพแข็งแรงเพราะยาไทยนี่แหละครับอยากให้ท่านหันกลับมาใช้ธรรมชาติรักษาตัวท่านด้วยแพทย์แผนไทยแพทย์แผนไทยมีไว้สำหรับดูแลรักษาคนไทยให้สุขภาพแข็งแรงครับ